สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมาถวายตุงในแบบฉบับของคนภาคเหนือนะคะ การถวายตุงของคนภาคเหนือ เป็นการทำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา ถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือเพื่อถวายเป็นปัจจัยส่งกุศลให้แก่ตัวเองภายในชาติหน้า ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วจะได้เกาะยึดชายตุงขึ้นสวรรค์ พ้นจากขุมนรก นี่เป็นความเชื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ การถวายตุงนิยมทำกันในวันพญาวัน ถือเป็นประเพณีของชาวล้านนา ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณค่ะ ตุงที่ท่านเห็นทำมาจากกระดาษและมีสีสันที่งดงามมากค่ะ ตุงที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวแบบนี้ ที่ท้องตลาดทางภาคเหนือขายราคาเส้นละ 10 บาทค่ะ ตุงแบ่งออกเป็น 4 ประเภทคือ 1. ตุงเดี่ยวสำหรับบูชาแทนตนเอง 2. ตุงไส้หมู บูชาพระเจดีย์หรือพระธาตุ 3. ตุงใจหรือว่าธงชัย ถวายบูชาพระพุทธรูป 4. ช่อหรือธงชัยสำหรับปักเครื่องบูชาต่างๆในพิธีนะคะสำหรับตุงที่ท่านเห็นอยู่นี้เรียกว่าตุงเดี่ยวค่ะ ชาวภาคเหนือเชื่อในอานิสงส์ของการทานตุงหรือการถวายตุงอย่างมากนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้จากในแต่ละวัดจะมีกองทรายไว้สำหรับปักตุงทุกวัดเลยค่ะ กองทรายนี้มาจากไหนหรือ กองทรายนี้มาจากการขนทรายเข้าวัดของชาวบ้าน ในวันก่อนวันยอดพญาวัน หรือชาวบ้านเรียกว่าวันเน่านะคะ วันเน่าหรือวันเนานั่นเองค่ะ ซึ่งตอนเย็นของวันเน่าจะมีการขนทรายเข้าวัด หนุ่มๆสาวๆที่เป็นคู่รักกันก็กระหนุงกระหนิง ขนทรายกันเข้าวัดแบบสนุกสนานมากค่ะ แต่สำหรับปัจจุบันการขนทรายเข้าวัดจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ส่วนมากทางวัดจะจ้างรถขนทรายมากองไว้ ให้ญาติโยมมาบูชาถังละ 10 บาท แล้วนำไปกองไว้ที่เดียวกันที่ที่เราจะปักตุงค่ะสำหรับในพื้นเพที่หญิงมออาศัยอยู่นี้ จะเห็นการปักตุงบนกองทรายเฉพาะในวันสงกรานต์เท่านั้นนะคะ เมื่อล่วงเลยผ่านวันสงกรานต์ไปประมาณ 7 วัน พระในวัดก็จะถอนตุงออกจากกองทราย แล้วนำทรายมาใช้ประโยชน์ใช้สอยภายในวัดค่ะ หญิงมอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากการดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ